สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จัดดอกไม้ค่ะ อากาศร้อนๆ แต่เราเห็นดอกไม้แล้วเย็นสบายตาชื่นใจใช่ไหมคะ ชมพูหวานหวานค่ะทุกคน หวานจริงๆ หวานและสวยงามมากๆเลยค่ะ งานฝีมือนะคะ ดอกไม้ประดิษฐ์ดินไทยค่ะ เราก็จัดเสร็จครบทุกๆกระถางแล้วนะคะ ตามออเดอร์นะคะทุกคน สวยงามและงดงามมากๆเลยค่ะ เสร็จหมดแล้วนะคะทุกคน เลิฟๆนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ สวยงามหวานเย็นสบายตาใช่ไหมล่ะคะ มอบสีชมพูหวานๆให้กับทุกคนเลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ